เป้าหมายต่อไปก็อยากจะ ติด top โลกให้ได้ครับแล้วว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับมันอีกนิดเดียวที่แบบว่าเราจะลงแบบต่ำกว่า10ได้แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับ คนต้นแบบกีฬาสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าหนูลมกรดนักกรีฑาเจ้าของอันดับโลก เทพบิว ภูริพล บุญสอน เด็กหนุ่มนักวิ่งอายุน้อย นักทำลายสถิติ สามารถโค่นสถิติที่มีมานานกว่า 20 ปีของไทย และตำแหน่งนักกีฬาที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก 100 เมตรชาย อายุต่ำกว่า 18 ปี ในวัยเพียง 16 ปีเท่านั้น
จุดเริ่มต้นในการวิ่งผมนะครับก็ ช่วงประมาณป.2 ครับมี เล่นกีฬาชิ้นหนึ่งครับก่อนวิ่งคือกีฬาแฮนด์บอลครับ แล้วก็เหมือนตัวเองได้แบบไปลงเล่นดูแล้วแบบว่า รู้สึกว่ามันยังสู้คนอื่นไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับเลยแบบว่า มีอาจารย์คนแรกครับที่เขาทำให้ผมวิ่งครับเขาเห็นผมแบบเหมือนวิ่งเล่นกับเพื่อนเขาเลยแบบชักชวนมาแบบวิ่งตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับรู้สึกว่ามันเป็น กีฬาที่เป็นประเภทเดี่ยวด้วยครับ100 200อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าไม่ต้องแบบกลัวความกดดันจากคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเล่นคนเดียวแบบวิ่งตาม feel ตัวเอง เราแพ้เราแพ้ด้วยตัวเองชนะก็ชนะด้วยตัวเองด้วยครับก็มีอยู่2คนครับถ้าในไทยก็แบบเป็นพี่ใบพันธุ์อะไรเงี้ยไอดอลผมแล้วก็ถ้าแบบต่างประเทศก็แบบยูเซนโบลเนี่ยเพราะว่าเขาแบบลงแข่ง100 200 400อย่างเงี้ยมันก็ ระดับโลกก็ถือว่ารอบนึงก็วิ่งเยอะมากครับแล้วเขาแบบเหมือนวิ่งเร็วด้วยอะไรเงี้ยเป็นสถิติเจ้าของสถิติโลกก็เลยรู้สึกว่าผมชอบเขาครับในการแบบแข่งอะไรเงี้ยครับแรงผลักดันผมก็เป็น ครอบครัวนะครับเพราะว่า แม่ผมจะเป็นคนที่ ผมชอบอะไรแล้วแม่เขาก็จะ support อย่างเต็มที่สนับสนุนต่างๆแล้วก็แบบ เอาให้สุดครับจนกว่าที่แบบว่าเราจะแบบเบื่อหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็แม่เขาก็จะ support ทุกๆอย่างครับ การแข่งซีเกมที่เวียดนามครับก็ รู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองมากๆเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าแบบ มันจะมาเร็วขนาดนี้หรือแบบจะติดทีมชาติแบบด้วยอายุแค่16ปีเลยครับก็ถือว่ามันเร็วมากแล้วรู้สึกแบบภูมิใจครับกับตัวเองที่แบบทำได้ครับ เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของผมตั้งแต่แข่งมาแล้วก็ได้ไปแข่งต่างประเทศด้วยนะครับก็ได้วิ่งทั้งเดี่ยวและวิ่งผลัดรู้สึกว่าประทับใจรายการวิ่งผลัดมากครับเพราะว่า ไปแข่งซีเกมที่เวียดนามครั้งแรกตอนนั้นคือแบบว่ารู้สึกกดดันตัวเองมากครับว่าเราก็ เป็นไม้สี่แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ด้วยแล้วก็เราอายุยังแบบน้อยมากแล้วก็ประสบการณ์ไม่ค่อยมีครับเลยรู้สึกว่ากดดันตัวเองแล้วก็พอผลที่ออกมาได้คือได้ที่หนึ่งก็รู้สึกว่าปลดล็อกทุกๆอย่างเลยครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขครับ
ในอาเซียนเนี่ย ก็มีตัว100 เมตรดีๆของอินโดนีเซียตัวนึง มาเลเซียตัวหนึ่ง ซึ่ง เขาไม่คิดว่าไทยก็มี เด็กใหม่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถขึ้นมายืนแป้นหนึ่งทั้ง100 200 400ได้ นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะ ว่าขณะนี้การพัฒนากีฬาในเอเชียไปไกลมากรอบชิงชนะเลิศ ในเอเชียนเกมที่ผ่านมา ใครวิ่งมากกว่า 10.2 เนี่ยไม่ได้เข้าไปนะ คือพัฒนาไปเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้น เด็กเราก็เข้า final 2 คนจีน2 คน นอกนั้นประเทศเราคนหมด จากจุดตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเรารักษาระดับดีๆเนี่ยในซีเกม คู่แข่งคืออินโดนีเซียและมาเลเซียที่เข้า final กับเราด้วย นะครับก็ เราก็ประมาทเขาไม่ได้
แล้วก็พอแบบเข้ามาที่ ในแคมป์ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับเพราะว่ามีทั้งกฎระเบียบเราต้องมีความแบบว่ามีวินัยด้วยครับเพราะว่าเราเข้ามาในจุดที่แบบว่าเป็นทีมชาติแล้วครับทีมชาติแบบติดอกเราแล้วก็แบบต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็แบบเชื่อฟังโค้ชด้วยครับ การที่แบบเข้ามาในแคมป์ก็รู้สึกว่า มันอาจจะมีความกดดันด้วยครับเพราะว่าเราก็เป็นรุ่นน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรมาครับเพราะว่าแบบก็แบบ พี่เขาก็มีประสบการณ์มาก่อนอะไรก็เชื่อฟังพี่เขาแบบว่า ถามหรือไม่แบบเก็ตตรงไหนก็ถามรายละเอียดต่างๆของการวิ่งของพี่เขาครับ
ส่วนตัวผมก็มองว่าน้องมันก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ แล้วก็มีความคิดที่โตมากกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน ก็กินนอนอยู่กับผมตลอดเลยครับว่าจะกินอะไรไปไหนอะไรไงก็อยู่กับผมตลอดครับถ้าเรื่องระเบียบวินัยผมก็คอยบอกตลอดครับใช่ครับถ้าตอนฝึกซ้อมนะครับว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวซ้อมเสร็จค่อยคุยนะค่อยเล่นนะแบบตั้งใจทำตรงนั้นตรงนี้ก่อนอะไรอย่างงี้ความตั้งใจความไม่ยอมแพ้นี่คือความมุ่งมั่นความเป็นมืออาชีพในส่วนตัวสูงมากครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนั้น รู้สึกว่าตัวเองยังคิดว่าไม่ติดเหรียญเลยครับเพราะว่า นั้นเราแบบมาแบบว่ามีคนจะแบบยังมีคนแบบไม่รู้จักผมด้วยอะไรครับผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้กดดันมากแต่ว่าไม่คิดว่าแบบจะได้เหรียญถ้าแบบหวังก็แค่แบบหวังว่าสถิติเองดีขึ้นแค่นั้นแหละครับพอแบบผลที่ออกมาก็รู้สึกว่าดีใจมากครับตอนนั้นก็ยังรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยเชื่อครับเพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะทำลายสถิติประเทศไทยด้วยเพราะว่าสถิติมันอยู่แบบยาวมากด้วยครับก็แบบยังไม่ค่อยเชื่อแบบเลยแบบถามรุ่นพี่ถามคนอะไรเงี้ยต่างๆว่าแบบทำลายจริงไหมครับอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าทำจริงก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบตกใจตัวเองว่าแบบทำไมพัฒนาแบบเร็วขนาดนี้ครับ ก็รู้สึกว่า ภูมิใจกับตัวเองมากเพราะว่ารู้สึกว่าผมก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะเร็วที่สุดในรุ่นของตัวเองขนาดนี้ก็แบบว่า คิดว่าแบบมันยังมีคนที่แบบเร็วกว่าเรามากกว่านี้ด้วยครับใช่ ก็สำหรับ วิ่ง100 เมตรชายที่แบบผมเป็นเจ้าของสถิติโลกในU18ครับก็รู้สึกว่า ภูมิใจกับตัวเองครับเพราะว่ายังไม่คิดว่าตัวเองแบบว่าจะ ทำได้ยังคิดว่าแบบยังมีคนที่แบบ พร้อมแบบ แข่งกับเราชนะเราอยู่เสมอครับก็รู้สึกว่าภูมิใจตัวเองที่แบบ เร็วที่สุดในรุ่นนี้ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะตั้งเป้าหมายเรื่องวิ่งมากกว่าเรียนนิดหน่อยครับเพราะว่า เราก็มาถึงขนาดนี้ก็อยากจะให้แบบวิ่งให้เต็มที่แต่ก็จะแบบไม่ทิ้งเรื่องการเรียนครับเพราะมันก็สำคัญมากๆเหมือนกันครับในภายในปีนี้ก็แบบมีคนที่แบบเร็วขึ้นเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันจะมีแบบความกดดันมากขึ้นอะไรครับควรพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับเพราะว่า การที่พักผ่อนคือมันมีส่งผลต่อการซ้อมตอนเช้าด้วยครับเพราะว่าถ้าแบบนอนแบบพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะแบบเบลอๆได้แล้วก็แบบไม่ค่อยมีแรงอะไรเงี้ยครับก็มีท้อไหมก็มีเรื่องท้อบ้างครับเรื่องการซ้อมหรือแบบ จะเหนื่อยในการซ้อมมันก็จะเวลา ไปแข่งรายการแบบซีเกมที่ผ่านมาก็แบบเจ็บอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามัน fail ครับมันก็ท้อแต่ว่ามันยังมีครอบครัวที่คอยแบบ support เราอยู่เสมอครับเรารู้สึกว่า เรายังเจ็บแค่นี้ก็ยังแบบว่าไปต่อได้ครับเพราะว่า มันยังมีรายการที่เราสามารถแบบว่ากลับมาเอาแบบ เวลาใหม่ได้ด้วยครับใช่ เอเชียนเกมที่หางโจวจีนครับเป็นรู้สึกว่า เราได้แข่งกับตัวท็อปของโลกอะไรเงี้ยครับจีนคือเขาก็แบบไปแข่งระดับโลกมาแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ได้แข่งกับคนที่เก่งๆกว่าเราก็สามารถแบบสติเราก็ลดลงลดลงจนแบบว่ามันจะใกล้แบบต่ำกว่า10แล้วครับรู้สึกว่ามีแรงผลักดันจาก รายการนั้นมากครับก็ ส่วนตัวผมก็ คิดแค่ว่าเหมือนวิ่งอยู่คนเดียวครับไม่คิดมากแล้วก็แบบว่า ลงสนามไปก็ฟังแค่เสียงปืนอย่างเดียวก็ไม่อยากให้แบบว่าอย่าไปคิดเรื่องแบบเสียงอะไรข้างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันจะทำให้ตัวเองกดดันด้วยแล้วก็จะวิ่งไม่ออกเลยครับใช่ ถ้าสำหรับผมตัวผมคิดแล้วก็ ถ้าจะได้เปรียบสุดคือ200ครับเพราะว่าผมแรงปลายจะดีกว่าแบบพวก100 เมตรเพราะ100 เมตรก็มันต้องแบบมีแรงต้นด้วยครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบ100 เมตรมากกว่าครับใช่ เพราะว่ามัน สั้นดีครับ <laughs> เพราะว่ามันแบบมันไม่เหนื่อยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบวิ่งโค้งไม่ค่อยเก่งด้วยเลยครับเลยแบบวิ่งได้แค่ทางตรงครับสำหรับผมจุดด้อยผมเรื่องการ ออกตัวด้วยครับออกตัวในการแบบแข่ง100 เมตรเพราะว่า แต่ก่อนผมจะเป็นคนที่ออกตัวช้ามากแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันตื่นเต้นครับเลยแบบ reflex action มันอาจจะช้าด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ช่วงนี้ก็พยายามฝึกซ้อมแบบว่าสร้างความแข็งแรงในการแบบออกตัว ก็รู้สึกว่า คนถ้าอยากจะเก่งจริงก็แบบว่าควรรู้ตัวเองนะครับว่าไม่ควรแบบว่าหักโหมจนเกินไปแบบอยากจะเร็วอะไรเงี้ยครับควรรู้ limit ของตัวเองในการซ้อมเพื่อแบบไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บเพราะหลังซ้อมเสร็จก็แบบ มีการแบบยืดคลายให้แบบว่า ให้มันคลายครับไม่ให้แบบมีอาการแบบตึงหรือเจ็บครับตอนนั้นผมมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วครับก่อนที่จะแข่ง ซีเกมที่กัมพูชาเพราะมีการแบบเจ็บที่หลังอะไรเงี้ยเพราะหลังมันก็จะเชื่อมกับ arm sling พอดีครับแล้วก็ หลังจากที่แข่งมันก็แข่ง200ครับพอหลุดโค้งมาเหมือนกระชากขาแล้วแบบมันแรงเกินไปแล้วก็ทำให้แบบ arm sling มันแบบฉีกขาดนิดหน่อยครับก็หลังจากนั้นก็ทางกทครับไปเลเซอร์ดูแล้วก็กายภาพให้ครับพอหลังเจ็บมาก็ต้องแบบ รักษาทุกวันเลยครับ
ก็อยากจะฝากแบบให้น้องๆแบบตั้งใจแล้วก็ขยันฝึกซ้อม เก็บตัวให้ดี โภชนาการที่ดีๆ แล้วก็ฟื้นตัวไวเพื่อที่จะ ได้ไปลุยโอลิมปิกด้วยกันครับ
ซ้อมที่นี่อีกเดือนกว่าๆแล้วเราก็ มุฟไปอยู่ที่อเมริกา ซึ่งที่นั่นเราก็จะมี รอนโคลี่ อดีตแชมป์200โอลิมปิกเป็นคนดูแลทีมให้ มีประสบการณ์เพราะว่า ชาติต่างๆที่ไปซ้อมอเมริกาก็แข่งในเกมเหล่านี้หมด เป็นตัวชี้ขาดครับถ้าเรา1 ใน 10ทีมแรก ได้ไปแข่งโอลิมปิกแน่ หลังจากนั้นก็เริ่มหา qualify เดียว อีก 3-4 รายการครับ
เป้าหมายต่อไปก็อยากจะ ติด top โลกให้ได้ครับแล้วก็อยากจะไปแข่งระดับแบบว่าโลกเช่นรายการชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิกต่างๆที่จะถึงครับก็อยากจะ มีชื่อเข้าไปในแบบรายการนั้นให้ได้แล้วก็อยากจะวิ่งต่ำกว่า10ให้ได้ครับว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำได้เพราะว่ามันอีกนิดเดียวที่แบบว่าเราจะลงแบบต่ำกว่า10ได้แล้วอย่างนี้ครับใช่ มีเยอะมากครับเป็นร้อยคนเหมือนกันครับเพราะว่า ต่างชาติเขาก็ body อะไรต่างๆเงี้ยเขาก็ ดีกว่าเราแล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์กีฬาอะไรเขาก็ทันสมัยกว่าเราอย่างเงี้ยมันก็รู้ว่าต่างชาติคือจะลง10กันเยอะมากครับ
ครับที่ผ่านมาก็ขอบคุณนะ แฟนกีฬาที่ ได้ติดตามและให้กำลังใจกับทีมกีฬา ขณะนี้ นอกจากทีมชุดใหญ่แล้วเราก็สร้างเด็กยุวชนขึ้นมาอีกหลายคนเด็กใหม่ๆในไม่ช้าไม่เกินปี2ปีเนี่ยเราจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆโครงสร้างดีๆได้เกิดขึ้นมาตามรุ่นพี่ครับ
เอเชียนเกมครับเพราะว่า ได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากเหมือนกันครับ เรื่องว่าการที่เราไม่ได้เหรียญทองหรือ ติดหรือแพ้คนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ได้ประสบการณ์ต่างๆว่าแบบเรายังสามารถแบบว่าพัฒนาต่อไปได้อย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าผมจะรู้สึกว่าโตเร็วกว่ารุ่นอายุตัวเองมากเหมือนกันครับเพราะว่าแบบ พอเข้ามาสังคมเขาก็เล่นให้เล่นเวทอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าคนคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่าช่วงก้าวหรือช่วงอะไรผมมันจะแบบเหมือนยาวกว่าคนอื่นนิดหน่อยครับ ต้องมีใจรักในกีฬานี้ก่อนครับเพราะว่ากีฬานี้คือมันเหนื่อยจริงๆครับแล้วก็อาจจะดูน่าเบื่อด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้แค่วิ่งแล้วก็ดิวอะไรเงี้ยไม่เหมือนแบบกีฬาอื่นที่แบบมีอุปกรณ์อะไรต่างๆครับก็อยากจะ ถ้าใครสนใจจริงๆก็แบบว่าอยากจะ ทำให้มันเต็มที่ครับแล้วก็อย่าเพิ่งหรืออาจจะดูคลิปใน YouTube ก็ได้ครับเพราะว่ารุ่นพี่ทีมชาติเขาก็ได้แบบทำคลิปต่างๆสอนการเริ่มต้นวิ่งการวิ่งต่างๆครับจริงๆก็กีฬานี้ไทยก็ยังอยากจะแบบให้ไปแบบที่รู้จักในระดับโลกให้ได้ครับเพราะว่ากีฬาไทยก็ไม่ได้แบบว่าแบบอ่อนเกินไปหรือแบบอะไรไปก็สามารถสู้เขาได้เหมือนกันแต่ขอแค่แบบว่าเราต้องแบบสร้างอีกเยอะครับความแข็งแรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างแรกเลยก็อยากจะลงต่ำกว่า10ให้ได้ครับเพราะว่าเป็นเป้าหมายของผมเพราะว่าอยากจะแบบ qualify เข้าชิงแชมป์โลกให้ได้ครับก็ถ้าจะ qualify เข้าชิงแชมป์โลกก็ต้องวิ่งต่ำกว่า 10.00 ครับก็คือวิ่งลง9ครับถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปในการแข่งระดับโลกของเขาครับ ก็อยากจะขอบคุณอย่างแรกคือพ่อแม่ครับที่คอย support ต่างๆตั้งแต่ผมยังไม่ได้เก่งมากเขาก็ support อย่างเต็มที่ครับแล้วก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ผมนะที่ทั้งสองคนที่ ช่วยผมตั้งแต่ผมไม่ค่อยมีอะไรเลยครับตอนวิ่งอะไรเงี้ยจนผลักดันเข้ามาในทีมชาติได้ครับแล้วก็อยากสิ่งสุดท้ายก็อยากขอบคุณสมาคมนะครับที่ คอย support ต่างๆเรื่องการพักการอยู่การไปแข่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหตุการณ์ในวันนั้นครับผม รับบทเป็นไม้หนึ่งนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเป็นได้ทำการแข่งขันให้ทีม4 คูณ 100ครั้งแรกแล้วก็ทำได้เหรียญทองทำลายสถิติประเทศไทยแล้วก็สถิติรายการด้วยครับ
ผมก็ดีใจนะครับหลังแข่งขันนะครับแต่ว่าตอนวิ่งเสร็จอะไรทีแรกก็ไม่รู้ครับว่าเวลามันจะทำลายสถิติประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมรับบทไม้สามครับก็ ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ อยากจะเชิญชวนน้องๆหรือพี่ๆทุกคนครับว่าอยากใครที่อยากวิ่งก็ สามารถวิ่งกันได้ครับเพราะว่าวิ่งมันก็สนุกไปอีกแบบนึงครับก็ใครที่แบบมุ่งมั่นในการวิ่งจริงหรือรักในการวิ่งจริงครับก็ในปีปีหนึ่งสมาคมเขาก็จะมีการเปิดคัดทีมชาติแบบว่าเข้ามาแข่งแล้วก็แบบเพื่อคัดไปแข่งในต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับก็การแข่งครั้งหนึ่งก็มีรายได้ที่แบบว่าเยอะพอสมควรครับมันสามารถหารายได้ให้ทั้งเราแล้วก็ครอบครัวได้ครับ
เทพบิว เด็กหนุ่มที่รักในการวิ่ง นักทำลายสถิติทั้งในไทยและในระดับโลก ด้วยพลังใจและพลังกายเต็มเปี่ยมทำให้เขาสามารถคว้าเหรียญและรางวัลต่างๆ มาได้อย่างไม่ยากเย็นเกินความสามารถ ตอนนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่าศักยภาพของคนไทยก็สามารถเป็นนักกรีฑาระดับโลกได้ ถึงแม้จะอายุน้อย